สำนักศิลปากรที่สามพระนครศรีอยุธยาได้จัดพิมพ์หนังสือเรื่องวัดมณฑปขึ้น จากการรวบรวมข้อมูลที่คณะทำงานได้สำรวจไว้อย่างรอบด้าน โดยวัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะลอยตำบลหัวรอจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นจุดที่แม่น้ำป่าสักและแม่น้ำลพบุรีมาพบกัน จากคำให้การชาวกรุงเก่ากล่าวว่าเป็นพระอารามหลวงซึ่งพระมหาบรมราชาทรงสร้างและดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์เมื่อราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ภายในวัดจึงมีสิ่งก่อสร้างหลายยุคสมัย รวมทั้งสิ่งก่อสร้างที่เรียกได้ว่าเป็นโบราณสถานอันควรค่าแก่การอนุรักษ์และศึกษาหาความรู้ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน